ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ตอนที่สามสิบห้า เสียงเอะอะอะไรกัน สวัสดีครับท่านย่า อีวานนี่มันอะไรกัน แล้วคนพวกนี้หมายความว่ายังไง ท่านย่ามองกลุ่มคนมากมายที่เข้ามาในบ้านของเธอ ผู้ชายผมพามาช่วยขนของหนัก ส่วนผู้หญิงให้มาเก็บของเบาๆ ท่านย่าอยู่นานคนไม่กี่คนคงเก็บของให้ไม่หมด ของอะไร อีวานแกพูดอะไร ผมมาเชิญท่านย่าออกจากที่นี่โดยละม่อม เชิญออก เก็บบ้าหรือเปล่า พีพีกระโดดหน้าผาพร้อมคำสารภาพทุกอย่าง แน่นอนว่าผมยังไม่มีหลักฐานอย่างอื่น แต่ท่านย่าทำอะไรไว้ย่อมรู้ตัวดี อ่า ผมมีของขวัญให้ท่านย่าอีกชิ้น อีวานเดินเข้าไปพร้อมยื่นซองเอกสารให้ท่านย่า ถ้าผมเป็นท่านย่าจะเปิดดูนะครับ หูตาจะได้สว่าง อีวานยิ้มเย้ยหยันให้ ท่านย่ารับซองและหยิบของข้างในออกมาโดยทันที มันคือภาพถ่ายของซูซี่ และภาพไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆ นี่พวกแก เรื่องแบบนี้บังคับกันไม่ได้หรอกครับท่านย่า จากไปอย่างสงบเถอะครับ พวกแกไม่มีสิทธิ์ ผมมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ครับ เรื่องที่ท่านย่าไปก่อกวนในบริษัท กรรมการรู้เรื่องหมดแล้วครับ ท่านย่าทำร้ายตระกูลของเราคนในครอบครัวเราก็ไม่ยอมครับ ไปเถอะครับ ตอนนี้ทุกอย่างที่ท่านย่าหวังไม่มีทางสำเร็จ อย่าละโมบมากไปกว่านี้เลยครับ เท่าที่มีอยู่ก็เพียงพอจนลมหายใจสุดท้ายแล้วครับ พวกแก ท่านย่าโกรธจนใบหน้าบิดเบี้ยว และเธอก็ถูกคนของอีวานลากไปขึ้นรถออกจากบ้านใหญ่ไปอย่างรวดเร็ว ถ้าดีแลนรู้คงไม่ชอบใจนัก มาร์คเอ่ย กว่าจะรู้ก็คงอีกนาน เจ็บหนักขนาดนั้นคงต้องพักยาว ต้องอาศัยช่วงนี้แหละดีที่สุด ดีแลนใจดีกับท่านย่ามามากแล้ว นี่เล่นเอาชีวิตขวัญเลย ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว น้องสะใภ้น่ารักแบบนี้ควรค่าแก่การรักษาไว้ มาร์คยิ้มออกมา ขวัญจะกลับไปเรียนหนังสือค่ะ ตามใจสิ คุณฟงเลี้ยงลูกได้นะคะ ดีแลนพยักหน้ารับแม้ขวัญจะดีขึ้น แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ขวัญฝันร้ายอยู่ตลอดเวลา หมอหัวแนะนำให้ขวัญมีกิจกรรมอื่น การเรียนต่อของขวัญก็เป็นทางออกที่ดี แล้วอยากเรียนคณะไหน ธุรกิจของครอบครัวคือการค้าอัญมณี ขวัญอยากเรียนออกแบบอัญมณีค่ะ เรื่องแบบนี้ถ้าไม่ชอบอย่าฝืน ชอบสิคะ ตอนที่เห็นคุณฟงทำตอนนั้น ขวัญละคันไม้คันมือมาก อยากลองทำค่ะ ตามใจ เสียงของคุณฟงเหมือนไม่เชื่อว่าขวัญจะทำได้ เชื่อไม่เชื่อความสำเร็จของขวัญขึ้นอยู่กับเรื่องนี้หรอ ใจร้าย ไปดูเคนได้แล้ว ไม่ไป เมื่อกี้คุณฟองเพิ่งรับปากเองว่าจะดูแลเคนเอง ดีแลนชำเลืองมองขวัญที่ก้มหน้าจดจ้องหน้าจออ่านรายละเอียดการสมัครเรียน หกเดือนแล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ทั้งเขาและขวัญไม่มีใครเอ่ยถึงอีกเลย แต่พวกเขาต้องย้ายออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านเซ็นทรัลหลังเดิม ตั้งแต่ย้ายมาขวัญก็สดใสขึ้น อีวานกับมาร์คต้องเที่ยวไปเที่ยวมา เพราะบ้านหลังใหญ่ที่ท่านย่าเคยอยู่นั้น ดีแลนไม่พร้อมเข้าไปอยู่ อีวานจึงเข้าไปอยู่แทน รอจนเคนโตขึ้น บ้านหลังนี้พวกเขาลงความเห็นว่าจะเป็นของเคนต่อไป กริ๊ง กริ๊ง เสียงรอสาย อีวานมาเอาเคนไปที ขวัญเงยหน้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ดูเอาเถอะคนเป็นพ่อ ดีแลนเดินไปหาเคนที่ตื่นแล้ว เขาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เคนอย่างคล่องแคล่ว เตรียมตัวไว้เถอะ ดีแลนพูดเสียงราบเรียบ ขวัญเบิกตากว้างทันที ตอนนี้ทุกคืนเธอแทบไม่ได้พักเลย คุณฟงกินตับเธอทุกวันเลย นี่ฟ้ายังไม่มืดเลย เขาก็กำจัดเคนให้พ้นทาง จะกินเธออีกแล้วหรอ คิดถึงโรงพยาบาลจังเลย ขวัญร้องเสียงดัง ดีแลนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสี่เดือนเต็ม ตามคำสั่งของอีวานอย่างเด็ดขาด เป็นครั้งแรกที่อีวานยืนยันนอนยันเรื่องนี้ ถ้านายยังไม่หายดีเป็นคนปกติก็ไม่ต้องออกจากโรงพยาบาล สี่เดือนที่ผ่านมาถือเป็นการพักร้อนยาวของเขาไปเลย งานไม่ให้ทำ นอกจากกินนอนดูแลร่างกายแล้ว นอกเหนือจากนี้เขาไม่ต้องยุ่ง แม้แต่จะได้เห็นหน้าเคนยังยากลำบาก ขวัญเองก็เช่นกันที่เฝ้าสามีตลอดเวลา จะออกจากโรงพยาบาลก็เฉพาะตอนที่กลับไปหาเคนเท่านั้น เคนจึงอยู่ภายใต้การดูแลของมาร์คเป็นส่วนใหญ่ เพราะอีวานต้องเข้าบริหารแทนดีแลนตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา และยังต่อมาอีกสองเดือน แม้ดีแลนจะออกจากโรงพยาบาลมาพักต่อที่บ้าน ขวัญหน้ามู่เมื่อคำพูดของเธอไม่มีผลใดๆกับสามีที่กำลังแต่งตัวให้ลูกน้อยวัยสิบเดือนอย่างขมีขมัน ตอนที่เคนยังแบบเบาะลูกสามารถอยู่ในห้องเดียวกันกับพวกเขาได้ในยามที่พวกเขามีเซ็กกัน แต่พอหลังจากที่คุณฟงออกจากโรงพยาบาล เขาก็บอกว่าลูกชายเราโตแล้ว มันไม่เหมาะที่พวกเราจะทำอะไรกันต่อหน้าลูก แม้ลูกจะหลับไปแล้วก็ตามทีเถอะ ติ้งตอง เสียงออดหน้าประตู โอ้โห มาเร็วชะมัด ขวัญรีบลุกขึ้นไปหาเคนทั้งกอดและหอมแก้มลูก ก่อนที่จะวิ่งเข้าห้องนอนไปอย่างรวดเร็ว เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะเธอเขินนะสิ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณฟงไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้กับคุณอีวาน แต่พอเห็นสายตาของคุณอีวาน เธอถึงรู้สึกว่าเขารู้ว่าคุณฟงกำลังจะทำอะไร เรื่องซูซี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปรักษาตัวที่อเมริกาแล้วตามที่นายแนะนำไว้ เดินทางแล้วเมื่อเช้านี้ ดีแลนพยักหน้ารับและเขาก็โล่งอกมากขึ้น ซูซี่หายไปหลายเดือน พวกเขาสองคนออกตามหาเธอ จนพบว่าเธอป่วยเป็นนิมโฟเนีย เพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงของเธอ พวกเขาปิดเรื่องนี้เป็นความลับ และส่งตัวเธอไปรักษาที่อเมริกาที่มีสถานที่ที่เชี่ยวชาญดูแลโรคด้านนี้อยู่ ไม่ใช่ความผิดของนายเลย ดีแลนพยักหน้า แต่ภายในใจเขาก็ยังไม่อาจยอมรับได้ แต่จะแก้ไขอะไรตอนนี้ก็ไม่ได้ ถ้าเพียงแค่เขาตอบรับรักกับซูซี่ ชีวิตของเธอคงไม่ตกต่ำแบบนี้ ก็เป็นได้ การได้มาซึ่งความสุขของตัวเอง และต้องแลกกับความทุกข์ของใครอีกคน อีวานเข้าใจน้องชายอย่างดี คำพูดอะไรตอนนี้ไม่อาจช่วยให้ดีแลนดีขึ้น คงต้องให้เวลากับดีแลนสักหน่อย เขาจึงลากลับพร้อมเคนในอ้อมแขน เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ขวัญที่เข้าไปอาบน้ำ และเมื่อรออยู่นานแล้วคุณฟองของเธอก็ยังไม่ปรากฏตัว และเมื่อออกมาก็เจอเขานั่งนิ่งพร้อมไวน์ ดื่มไปเยอะหรือเปล่าคะ ดีแลนส่ายหน้าและยื่นแขนให้เธอเข้ามาใกล้เขา ขวัญเคยได้ยินหรือรู้จักโรคนิมโฟเนียไหม ขวัญส่ายหน้า แล้วโรคฮิสทีเรียล่ะ ขวัญพยักหน้า มันเป็นแบบไหน ขาดผู้ชายไม่ได้ ดีแลนส่ายหน้า สองโรคนี้เหมือนกันตรงที่เป็นโรคทางจิตเวชเหมือนกัน เรียกร้องความสนใจเหมือนกัน คนที่ป่วยโรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่หลักๆคิดว่าตัวเองขาดความรักจึงมีพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจ แต่โรคทางจิตที่ส่งผลต่อความต้องการเซ็กส์คือโรคนิมโฟเนีย ทำไมจู่ๆคุณฟงถึงพูดเรื่องนี้คะ ซูซี่ป่วยเป็นโรคนี้ ขวัญตกใจกับเรื่องที่ได้รับรู้ สามีเธอรับปากแล้วว่า ถ้ามีอะไรที่จะส่งผลต่อครอบครัว เขาจะไม่ปิดบังเธอ สาเหตุเพราะฉันเอง คราวนี้ขวัญตกใจหนักกว่า ทำไมอะคะ ซูซี่รักฉันมาตลอด แม้ฉันจะชัดเจนในแง่ของฉันว่าฉันไม่เคยรักเธอ แต่ฉันก็ไม่เคยเด็ดขาดกับเธอ ฉันเอาแต่หลบเลี่ยงหนีเธอหาเหตุผลมาโดยตลอด ไม่เคยเอ่ยปฏิเสธเธอไปตรงๆ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ซูซี่รอฉันมาตลอด รอให้ฉันเติบโต รอให้ฉันเรียนจบ รอให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ขวัญนิ่งไป หัวใจเธอรีบลงทันที ขวัญ ฉันขอไปอเมริกาได้ไหม ตอนนี้ซูซี่ถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ที่นั่นแล้ว ค่ะ ขวัญตอบกลับเสียงบางเบามาก ขวัญแกบ้าไปแล้ว ส้มโหวกเวกโวยวาย ดังลั่น เขาใจร้ายกับแกมากไปแล้ว กับลูกแกด้วย ส้มยังสงบสติอารมณ์ไม่ได้ ขวัญทำได้แต่นั่งถอนหายใจ คุณฟงเดินทางไปอเมริกานานกว่าหกเดือน เขาโทรหาเธอและลูก วันเว้นวันไม่มีขาดตกบกพร่องเลยสักนิด เฮ้ย นั่นรถเมฆนี่ ขวัญหันไปมอง ตอนนี้เธอและเคนย้ายกลับมาเมืองไทยแล้ว ขวัญออกไปเที่ยวกับพวกเราเถอะ ลุงของหลานเคนก็อยู่ ตอนนี้แกเครียดมาก ควรหาอะไรทำเสียบ้าง นะนะนะ ส้ม ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่รู้สึกว่าแกจะเป็นคนดีขนาดนี้ ฉันจะถือว่าเป็นคำชม เอ๊ะ นั่นยายแหนมนี่ แฟนเมฆเหรอ ไม่ใช่ สองคนนี้เรียนคณะเดียวกัน แบบยายแหนมอ่ะ ในเมฆไม่จีบหรอก ยายเนี่ยแกร่งดังเหล็กกล้า เมฆเอาไม่อยู่หรอก แหนมนิสัยดีมากเลย เขาเป็นเพื่อนไว้รับรองดีมากๆ ดีเลย พายายแหนมไปด้วยต้องสนุกมากๆ สวัสดีค่ะ แหนมกฤษฐาศิวนาถทักทายขวัญ สวัสดีค่ะคุณแหนม ขวัญทักทาย อย่าเรียกคุณเลย เป็นเพื่อนกันเรียกแหนมเฉยๆดีกว่า แล้วพวกขวัญก็นั่งคุยวางแผนสำหรับการท่องราตรีกันในคืนนี้ จริงเหรอคะเนี่ย สงสัยมานานแล้ว เขาว่ากันว่าฝาแฝดจะมีจิตสัมผัสถึงกันเป็นเรื่องจริงไหมคะ จะว่าไปเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวของแหนมแล้วแหนมเชื่อนะคะ ขวัญก็เชื่อค่ะ แม้ไม่ใช่ตัวขวัญเอง แต่สามีของขวัญกับพี่ชายฝาแฝดเขา แค่มองตากันก็เหมือนเข้าใจกันทะลุปลุกโปร่งเลยอ้า ไม่ไม่ไม่ สัญญาเดี๋ยวนี้ว่านับแต่วินาทีนี้ ขวัญเพื่อนรักหยุดคิดหยุดพูดถึงสามีของเธอซะ ไม่ได้จะมาทำลายครอบครัวเพื่อนหรอกนะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> แม่หัวเราะออกมาทีเมื่อก่อนกลัวเขาหัวหดเลยไม่ใช่เหรอ เพราะตอนนั้นฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาทำกับขวัญทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งขึ้นมาทันที แหนมและเมฆมองตากันและเป็นเมฆสะกิดส้มที่พูดมากเกินไปแล้ว แม้จะเป็นเพราะเป็นห่วงเพื่อนก็ตามที ป้าพาเอาของว่างมาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวขวัญขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ขวัญปลีกตัวจากมาแล้วเมื่อกลับขึ้นมาชั้นสองก็เจอกับมาร์คและอีวานที่ทั้งสองแวะเวียนมาอยู่เป็นเพื่อนเธอบ่อยๆ ขวัญจะออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆนะคะ ขอโทษนะขวัญ อีวานเข้าใจน้องสะใภ้คนนี้ดี ห้ามไว้ก็ดูจะเห็นแก่ตัวเกินไป ขวัญต่างหากล่ะคะที่ต้องขอโทษ ที่ทำตัวไม่เหมาะสมกับฐานะสะใภ้ของตระกูล ความน้อยเนื้อต่ำใจเอ่อล้นอีกครั้ง ทำไมนะการดำเนินชีวิตคู่ของเธอกับคุณฟองมันถึงยากนัก เขาพร่ำบอกรักเธอ ซึ่งเธอก็รู้ว่ามันจริง แต่รักมากนี่สิ เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเขารักเธอมากพอไหม อุปสรรคก็เจอกันมาไม่น้อย ถึงขั้นเทพเสียชีวิตจากกันไปก็เจอมาแล้ว ทำไมนะ เธอยังรู้สึกไม่มั่นคงกับเขาทุกครั้ง ที่เขาตัดสินใจทอดทิ้งเธอไว้เพียงลำพังเพื่อแก้ไขอุปสรรคที่เกิดขึ้น ดีแลนเป็นคนจิตใจดีมาก บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าเขาก็อ่อนแอเกินไป แต่เขาก็หัวรั้นเกินไป และไม่มีใครจะยับยั้งการตัดสินใจของเขาได้ ขวัญเข้าใจค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ขวัญไม่อยากให้เพื่อนๆรอนาน มาร์คเดินออกมาพร้อมกับเคนในอ้อมแขน ขวัญจะไม่ไหวแล้วนะ ผมคุยกับดีแลนแล้ว แต่เจ้านั่นก็ทำให้น่าโมโหจริงๆ ตอนนี้ดีแลนอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ซูซี่ก็อาการไม่ดีเลย คนเดียวที่จะทำให้ดีแลนกลับมาได้ก็คือขวัญ แต่เธอไม่ยอมเอ่ยเลย เด็กคนนี้ใจแข็งมาก ตึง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  เสียงดนตรีอึกทึกเร่งอะดรีนาลีนตื่นเต้นในร่างกายทั้งสี่ให้ตื่นตัว ไปเถอะวันนี้พวกเราเต็มที่เลย ขวัญพยักหน้า เธอยังไม่เคยมาเที่ยวที่แบบนี้เลยจริงๆ มันต้องสนุกแน่ๆ และมันคงจะช่วยเธอได้จริงๆ บทที่สามสิบหก ขวัญกลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ อีวานเอ่ยเมื่อได้ยินเสียงรถมาจอดที่หน้าบ้าน ตึก แย่แล้วค่ะคุณอีวาน ป้าพาเกิดอะไรขึ้น คุณ คุณดีแลนค่ะ ฮะ อีวานลุกพรวดจากเก้าอี้ทันที มาร์คที่ป้อนนมเคนอยู่พานตกใจไปด้วย วันตั้งมากมายทำไมไม่กลับมา ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย แล้วคิดจะบอกกันล่วงหน้าสักนิดก็ไม่มี ทำไงดีมาร์ค มาร์คส่ายหน้าไปมา ถ้าดีแลนรู้ว่าขวัญไปไหนแล้วแล้วก็บ้านแตกแน่ๆ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มาร์ค มาร์คช้อนร่างตุ้ยนุ้ยของหลานชายขึ้นมาทันที เคนพ่อกลับมาแล้ว ทำตัวน่ารักช่วยแม่หนูด้วยนะ ดีแลน ว้าว ในที่สุดแกก็กลับมาแล้ว อีวานโผล่เข้ากอดน้องชายโดยทันที พอแล้วพี่ แกผอมไปนะ อีวานยังพูดต่อ อืม ดีแลนขานรับในคอสายตามองไปยังเคนที่จ้องมองมาทางเขา อีวาน พี่ทำตัวมีพิรุธรู้ตัวไหม อีกอย่างผมเพิ่งกลับมาอยากจะพัก และเคนรอผมอยู่ อีวานหยุดกึกทันที เคนมาหาพ่อสิ มาร์คเดินเข้ามาพร้อมส่งเคนให้กับดีแลนทันที แล้วพวกเขาก็ถอยห่างมา ป้าพากลับมาอีกครั้งกับน้ำเย็นๆ ขวัญอยู่ในห้องเหรอ ดีแลนเอ่ยถามป้าพา เหนื่อยทำไมไม่ไปพักล่ะดีแลน อีวานพูดแทรกทันที ดีแลนหันไปมองอีวาน ป้าพาอาศัยจังหวะนี้รีบเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ขวัญไปไหน ดีแลนจ้องไปที่อีวานทันที ขวัญเหรอ อ๋อ ออกไปกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรนะ ที่มาบ่อยๆ ส้มอะไรเนี่ยแหละ คงไปช้อปปิ้งกันตามประสาผู้หญิง ดีแลนหันไปมองนาฬิกาตอนนี้สามทุ่มแล้ว ผมไม่กินอะไรแล้ว ขอตัวก่อน ดีแลนไม่เอ่ยอะไรต่อพาลูกน้อยเดินจากไป เขาเชื่อไหม มาร์คถามอีวานทันที พูดยากเดาไม่ออก ว่าแต่ขวัญช้อปปิ้งตั้งแต่เมื่อไหร่ ขวัญไม่ชอบหรอก แต่ขวัญเป็นพวกปฏิเสธคนไม่เป็น มาร์คพยักหน้าเข้าใจ กลับเข้าห้องได้แล้วใช่ไหม ใช่ กลับเข้าไปโทรหาขวัญด่วนจี พูดแล้วรีบรุดไปอย่างรวดเร็ว เอส โอ เอส ขวัญน้องรักรีบกลับบ้านด่วนสามีกลับมาแล้ว ดีแลนมองโทรศัพท์ของขวัญที่ลืมวางไว้บนเตียง ว่าแล้วขวัญต้องแอบงอน เธอไม่ได้ย้ายไปอยู่ห้องนอนใหญ่ของเขา เธอยังอยู่ห้องเดิมของเธอ ดีแลนเห็นนานแล้วว่าอีวานพยายามโทรหาขวัญหลายครั้ง และเขาก็ตั้งใจไม่รับ เพียงรอ ตึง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 เสียงดนตรีกึกก้องกังวานผับดังย่านรัชดา ขวัญปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอสนุกจริงๆ เธอพลาดช่วงเวลาการใช้ชีวิตตามวัยไปนาน แต่งงานตั้งแต่อายุสิบแปด มีลูกตั้งแต่อายุสิบเก้า เธอกับลูกคงเติบโตไปพร้อมๆกันแน่นอน <laughs> เสียงหัวเราะของทุกคนดังประสานไปกับเสียงเพลงและการแสดงบนเวที ไม่มีการติดต่อกลับมาเลย ไปกัน ไปไหน มาร์คถาม ตามขวัญกลับบ้านไง เพราะถ้าดึกไปกว่านี้ ดีแลนต้องรู้แน่ๆ เบอร์เพื่อนๆขวัญล่ะ ไม่มีเลย ขวัญเคยทำอะไรแบบนี้ที่ไหน ก็เลยไม่เคยขอเบอร์เพื่อนๆไว้ ไปถามป้าพาก่อน อีวานพยักหน้าเห็นด้วย และทั้งสองก็ออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ป้าพายังอยู่ในครัว เคยมีค่ะ เบอร์เก่าของคุณเมฆ แต่คุณเขาเปลี่ยนเบอร์ไปนาน ป้าก็ไม่เคยขอเบอร์ใหม่ไว้ เพราะเห็นว่าคุณขวัญกับคุณเมฆไม่ค่อยได้ติดต่อกันนาน คุณส้มก็ไม่มีค่ะ คุณขวัญเคยทำแบบนี้ที่ไหนกัน ป้าพาส่ายหน้าอย่างหมดหวัง งั้นไปรับกลับ รู้หรอว่าที่ไหน มาร์คถาม อ่า ป้าทราบค่ะ ได้ยินว่าแถวรัชดาร้าน วันอะไรเนี่ยล่ะค่ะ อีวานยิ้มกว้างออกมาทันทีเมื่อเห็นทางสว่าง แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือ ที่ช่องประตูครัวร่างสูงยืนอยู่กับเคนที่หลับไปแล้วในอ้อมแขน ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น ดีแลนเสียงเย็นเดินเข้าไปในครัว และส่งลูกน้อยในอ้อมแขนให้กับอีวาน เมียผม ผมจะไปพากลับเอง ทุกคนยิ้มไม่ออกบรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ถนนในเมืองหลวงของประเทศไทยยังคงเต็มไปด้วยยวดยาน การเดินทางไม่ได้เร็วอย่างใจต้องการ ย่านรถติดอันดับต้นๆยังคงรักษาลำดับไว้อย่างดีเยี่ยม ขวัญน่าสงสารจริงๆ หกเดือนเต็มๆเลย ที่ไม่ได้ออกไปไหน วันๆเอาแต่รอสามีกลับบ้าน เนาะ มาร์ค อีวานเอ่ยท่ามกลางความเงียบในรถที่ค่อยๆขยับไปอย่างช้าๆ ดีแลนยังคงเงียบนิ่ง เขาไม่ได้ต้องการเพื่อนร่วมทางเลย แต่เหตุผลต่างๆของคนที่อยากตามมาด้วย หาที่จอดรถยากนะ บ้างละ หลายตาดีกว่าตาเดียว บ้างละ เหตุผลมากมายที่จะต้องการมาด้วยของพี่ชาย รู้สึกว่าน้องสะใภ้คนนี้เป็นที่ถูกใจพี่สามีเหลือเกิน ดีแลนคิดในใจ ช่วยกันดีนัก เมื่อดีแลนยังคงเงียบและอีวานพยายามจะพูดต่อ แต่มาร์กก็สะกิดห้ามไว้ ตอนนี้อารมณ์ของดีแลนไม่มีใครคาดเดาได้ ใครไม่โกรธก็เกินไปแล้วที่รู้ว่าเมียตัวเองไปเที่ยวที่แบบนั้น ไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่โสด ใครเห็นก็ต้องคิดว่าขวัญก็เป็นเด็กสาวที่ยังโสด สำหรับคนอื่นเขาไม่รู้แต่สำหรับดีแลนที่หวงและรักเมียขนาดนี้ต้องหึงหนักอย่างมาก ดีแลนเป็นพวกกึ่งหัวโบราณเสียด้วย ในที่สุดพวกเขาทั้งสามก็มาถึง ดีแลนลงจากรถปล่อยให้อีวานและมาร์คไปวนหาที่จอดเอาเอง กรี๊ดตึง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 เสียงกรีดร้องอย่างมีความสุขของเหล่านักเที่ยวดังกึกก้องแข่งกับเสียงดนตรีร้องรำทำเพลงพนักงานต้อนรับเข้ามาทักทายดีแลนผมมาหาเพื่อนอ๋อค่ะโต๊ะไหนคะเดี๋ยวพาไปค่ะไม่เป็นไรผมมาบ่อยเดี๋ยวเดินเข้าไปเองดีแลนพูดจบไม่สนใจพนักงานต้อนรับอีกเลยเขาเดินเข้าไปด้านในโดยทันทีร่างสูงที่ได้เปรียบกว่าใครกวาดสายตามองไปทันทีแสงสว่างน้อยแต่แสงสีที่มากมายพอทำให้ร่างสูงหาคนที่ต้องการเจอไม่ยากขวัญสนุกสนานมากแต่เหมือนจะมากไปแล้วเธอน่าจะมึนๆแล้วดูจากอากาศพวกเขามีการชนแก้วเต้นรำกันอย่างสนุกสนานดีแลนเกิดความคิดบางอย่างเขาเปลี่ยนใจเรียกพนักงานเสิร์ฟผมอยากได้โต๊ะตรงมุมนั้นพูดพร้อมกับชี้ไปยังโต๊ะว่างที่สามารถมองเห็นโต๊ะของขวัญได้ถนัดพนักงานนำไปโดยทันทีเบียร์ดีแลนสั่งเครื่องดื่มง่ายๆเขานั่งลงและสายตาไม่ได้สนใจการแสดงบนเวทีและไม่ได้สนใจท่วงทำนองดนตรีการเลยดวงตาเข้มจ้องไปแต่ที่โต๊ะของขวัญเฮ้ยขวัญเพื่อนสาวดื่มเยอะไปหรือเปล่าไม่ยังได้อีกขวัญยกขวดเครื่องดื่มกรอกลงคอเธอไม่เคยดื่มมาก่อนตอนแรกรู้สึกว่ารสชาติไม่ดีเลยแต่พอดื่มเรื่อยๆมันก็เริ่มคุ้นและรสชาติอย่างแปลกประหลาดรู้สึกตัวอีกทีก็ขวดที่สองแล้วอยากเข้าห้องน้ำแหนมบอกว่าเธอก็ด้วยทั้งสองเลยเดินไปด้วยกันดีแลนลุกตามทันทีคนที่มากับขวัญเขาไม่รู้จักว่าเธอเป็นใครสวัสดีครับดีแลนทักทายหลังจากแหนมพยุงขวัญออกมาจากห้องน้ำคุณคือสามีของขวัญดีแลนมองไปที่ขวัญเออขอโทษนะคะฉันไม่เคยเห็นหน้าสามีของเพื่อนมาก่อนถ้าคุณใช่ตัวจริงก็ต้องไปแสดงให้กับเพื่อนๆคนอื่นทราบค่ะดีแลนพยักหน้าเพราะตอนนี้ให้ถามขวัญเธอก็คงไม่สามารถบอกได้เพราะเธอคอพับคออ่อนไปแล้วดีแลนหลีตามองขวัญที่เมาไม่น้อยไม่บ่งบอกถึงอารมณ์แหนมพยุงขวัญกลับโต๊ะแม้จะทุลักทุเลหน่อยแต่หล่อนก็ไม่ให้เขาแตะต้องขวัญเลยฉันไหวค่ะเธอว่าอย่างนั้นเมื่อทั้งสามเดินกลับมาที่โต๊ะส้มและเมฆหยุดกึกและเพ่งมองร่างสูงผมดีแลนเมฆกลืนน้ำลายเหนียวลงคออย่างยากลำบากในทันทีส้มแม้จะเคยเห็นหน้าเขาไกลๆแต่แม่พิมพ์อีกอันที่อยู่ที่บ้านทำให้เธอรู้ว่าเขาตัวจริงผมพาเมียกลับได้แล้วใช่ไหมทั้งสองพยักหน้าแหนบจึงยอมปล่อยขวัญเข้าสู่อ้อมแขนดีแลนขอบคุณทุกคนแหนมนิ่งๆแต่เพื่อนอีกสองคนหน้าบอกบุญไม่รับอย่างชัดเจนเขาดุมากเลยเหรอส้มและเมฆพยักหน้าเมื่อแหนมเอ่ยถามหลังจากที่ดีแลนพาขวัญไปไกลแล้วบางทีรู้สึกว่าเขาเป็นมาเฟียมากกว่านักธุรกิจเลยล่ะส้มเอ่ยแต่ดูเขารักและเป็นห่วงขวัญมากเรื่องนั้นไม่เถียงเขาเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงขวัญมาหลายปีขอขวัญจากพ่อของเธอตั้งแต่ขวัญอายุสิบห้ารักมากไหมล่ะแหนมพยักหน้า รักมากแบบนี้ต้องห่วงมากด้วย แล้วแบบนี้ขวัญไม่แย่เหรอ ที่แอบหนีเที่ยวและถูกจับได้ เฮ้ย ส้มและเมฆมองตากัน ความรู้สึกผิดรุมเร้าโจมตีพวกเขาทันที เขาคงไม่ทำร้ายขวัญหรอกนะ ส้มเอ่ยออกมาอย่างไม่สบายใจ ตบตีไม่มีหรอก แต่ถ้าไม่สั่งสอนเลยดูจะไม่เข้ากับบุคลิกของเขานะ คำพูดของแหนมทำให้เมฆทึ่งมาก เพราะเขาเองก็มีประสบการณ์ทำนองนี้มาแล้ว ซึ่งตอนนั้นขวัญเองก็ชอกช้ำอยู่นาน ไม่ควรล้อเล่นกับไฟเลย และไม่ควรถูกจับได้เลยจริงๆ ขวัญโชคดีนะ กลับกันเองนะ ดีแลนเอาขวัญเข้าไปไว้ในรถ และหันไปพูดกับมาร์คและอีวาน ที่กำลังจะเข้าไปสมทบ แต่ดีแลนก็ออกมาพร้อมกับขวัญที่สภาพเมามาย สวยแล้ว อีวานพึมพำเบาๆ รถหรูมุ่งหน้าไปตามถนน ไฟเลี้ยวถูกเปิดทันทีเมื่อเห็นป้ายไฟ โมเตล
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ